เฮ้ยคุณปุณมันขึ้นว่าเต้ารับไม่ต่อสายดินนะ
อย่างนี้ผมก็ไม่มีใครเห็นเลยดิพี่
คุณปุณก็พูดไงไหนลองไปเช็คที่ห้อง
ได้ ได้ ช่างมินทำอะไรอะ
อ๋อ อันนี้เนี่ยก็กำลังเช็คการทำงานของตัว Socket Tester อยู่ เราก็ต้องซื้อมาหลายยี่ห้อเพื่อเราจะได้ลองเช็คว่าการทำงานของแต่ละตัวเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันและถูกต้องอยู่ไหม อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าต่อเข้าสายถูกต้องเนี่ยก็จะขึ้นตามแล้วแต่ตัวผังสเกลการเข้าสายของมัน แล้วตัวนี้อ่ะก็ขึ้นว่าต่อถูกต้องอยู่เหมือนกัน การทำงานของทั้งสามเครื่องเนี่ยใช้งานได้ถูกต้องอยู่นั่นเอง
งั้นลองไปเช็คโต๊ะทำงานปุณให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ไปกัน นี่เหรอ ตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยคุณปุณมันขึ้นว่าเต้ารับไม่ต่อสายดินนะ เพื่อความชัดเจน เราจะใช้สองเครื่องนี้เช็คด้วย ชึบ อ้าว ตัวนี้ก็ขึ้นว่าไม่มีไฟดิน ปุ๊บ นั่น ชัด ไฟตรงกลางขึ้นอย่างเดียว ตามสเกลเขาบอกว่า ground open ก็คือไม่ต่อสายดินนั่นเอง
อย่างนี้ผมก็ไม่มีใครเห็นเลยดิพี่เนี่ยผมนั่งอยู่คนเดียวนั่งอยู่อย่างเงี้ย
เอ้ยชัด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 เลย